ผลการพัฒนาและจัดการตามแนวทาง สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ เสาที่หนึ่ง ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ โรงเรียนบ้านกล้อทอ มีบุคลากรครูที่มีศักยภาพ ได้รับการอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีครูสอนครบชั้น สอนตรงตามวุฒิการศึกษา การจัดการเรียนการสอนโดยวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ช่วยให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะและการเรียนรู้นานาประการ เสาที่สอง ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านกล้อทอ มีการสร้าง ปรับปรุง พัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับท้องถิ่น จัดการเรียนการสอนโดยสอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม การเคารพรักสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน ทำให้ผู้เรียนมีสำนึกรักสถาบัน เป็นแกนนำในการสร้างทัศนคติที่ดีในชุมชน มีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าในความเป็นไทย และอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี มีสุขอนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ เสาที่สาม ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านกล้อทอ มีการดำเนินโครงงานคุณธรรมกิจกรรมเด็กดีสร้างได้ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ และบูรณาการการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม จริยธรรม และปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านกล้อทอ กลยุทธ์ที่หนึ่ง การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆตามความสนใจ ทำให้ครูสามารถนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาดำเนินงานจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนเกิดองค์ความรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทุกด้าน ทั้งในด้านความรู้ ด้านทักษะ และเจตคติ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในแต่ละระดับชั้น กลยุทธ์ที่สอง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมให้ครูวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการคัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้าน ประชุมผู้ปกครอง ให้คำปรึกษา และดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด เพื่อศึกษาจุดเด่นจุดด้อยของนักเรียน นำไปสู่การสร้างเสริมพัฒนาต่อยอดให้กับนักเรียนเป็นรายบุคคล ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ที่เป็นคุณภาพทางด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ ประกอบด้วย ความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดี มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เป็นค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย การยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย กลยุทธ์ที่ สาม การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านกล้อทอ ได้ขับเคลื่อนโดยใช้โครงงานคุณธรรม โดยเริ่มจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ซึ่งนักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน ให้เกิดเป็นวิถีในโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ลดลง ทั้งยังสามารถส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดีและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ด้วยความสามัคคี กลยุทธ์ที่ สี่ การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ปราชญ์ชาวบ้านในท้องถิ่นและหน่วยงานต่างๆ เข้ามาเป็นวิทยากรในการส่งเสริมอาชีพ โดยเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และฝึกฝนตามความสนใจ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมแสดงผลงานของนักเรียนมาจัดแสดงและจัดจำหน่าย กลยุทธ์ที่ ห้า การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพ ใช้หลักการบริหารจัดการโรงเรียน สี่บวกหก โมเดล มีหลักการสำคัญ สี่ ประการ ดังนี้ หนึ่ง เป็นกระบวนการที่ต้องทำทั้งโรงเรียน ระหว่างผู้บริหาร ครู และนักเรียน สอง ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนเป็นหลัก การพิจารณานำความสนใจความต้องการของนักเรียน จากระดับล่างขึ้นมาเป็นระดับนโยบายของโรงเรียน สาม โรงเรียนต้องทำอย่างมีส่วนร่วม ให้โอกาสทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ทั้งผู้ปกครองและชุมชน สี่ โรงเรียนต้องทำกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ พยายามผนวกไว้ในการเรียนรู้ทุกประเภทของโรงเรียน